มาเบิ่งเท่าค่ะ เห็นน้องบอกว่าเท่างามงาม อยู่ในคลอง พอเพิ่นตื่น
เนี่ยเท้าแล้วสร้างต้องเท้าเอาแต่
เท่ากำลังอ่อนแหม อ่อนแห้ง
เท่า
ก็เท่าก็เท่าเพิ่นว่าเท่า
ฮะ
อุ้ย
เท้านังเนี่ยบ้องมองบืน
มันได้เต็มถังเลยนะ
ซ้ำบ่เว้ย
งามตีแม่ว่า
น่ะโอ๊บซ้ำเถ
งามโหงามแห้ง
โอ้งามติแม่
งามเถ
นั่นได้แล้วหลังออกงามแห้ง
เออคุณ
นี่เห็นแล้วงามแห้ง
อืม
ได้ งามแห้งมันสิเอาบ่
ไปอยู่บ่
ไม่บ่
สาหร่าย
ละลายนั่น
เอาก็แล้วแต่ติ
เอา ไม่ใช่สิเอาก็เอา
เออ
ให้เอาอันนี้ให้
เอามาเอามาทุงบ่ได้เอิ้นอ้าวได้เอิ้นอ้ายได้โปแม่นทั้งพอได้
นั่น โอ้บ่
พี่น้องทั้งเฮาที่ไก่แห้งเพิ่น
มาเบิงพอเกี่ยวข้าวค่ะทุกคนรถเกี่ยวข้าวกำลังมา เดี๋ยวไปดูกันค่ะ อ้าว อ้าว คนถอดกางเกง
มันไม่ใหญ่บอกแม่เลย แม่ปวดอึองสิ
เอา
Run
คุณ มาแล้วรถ
ในข้างหน้านั่นเลยยาย
ข้าวนี่บ่ทันได้สุกดีปานใดค่ะ แต่ว่าพอเพิ่นฟ้าวเกี่ยว นกบ่ทนนกสิกินเพิ่นว่า นู่น อันนี้เป็นข้าวนาปลังนะคะ ข้าวนาปลังสามเดือนบ่ จักเดือนได้เก็บไว้อยู่ ได้เก็บเกี่ยว
ว่ารถมันก็เป็นหัวมาก อืม
ไว้ได้หลายก็เกี่ยวก้อน รู้ไหม ไว้ได้หลายก็เกี่ยวก้อนเนี่ยเขา เดี๋ยวเพิ่นบ่เป็นตาได้เพิ่นหน่อย
โอ้ยเอาเฮ็ดจังค่อยมาสนใจแล้ว
ซับบักฮุงค่ะ จะตำมะละกอค่ะทุกคน ฝานบักฮุงค่ะ ตำส้มตำอีกแล้วค่ะทุกคน มื้อนี้ก็มา หน้ามาเกี่ยวข้าว พอเกี่ยวข้าว ก็เลยมากินข้าวหน้า กินข้าวหน้ากับบรรยากาศหน้าแบบนี้ได้ ได้บรรยากาศมาค่ะ หน้ากระดำแขนกระดำหมดแล้วค่ะทุกคน
สวยเหมือนเดิม
โอ้สวยเหมือนเดิม น้องว่าสวยเหมือนเดิม
ผัวก็ได้แล้ว
<laughs>
ฮึ มองซ่องเขาบ่
เออ คนแบะกับแบะ
อืม คิดว่าตัวเองสวย
ไปเดี๋ยวมาเบิ่งกันตอนตำค่ะ
คิดว่าตัวเองสวยเหรอ
ปิดเลย
ต้องเยอะๆนะ
แม่ค้า แม่ค้าส้มตำค่ะ เครื่อง อันนี้จะใส่ครกเลยใช่ไหมคะ
ล้างก่อนสิคะ
ล้างแล้วค่ะ แม่ล้างแล้วค่ะ อันนี้ พริกใส่แบบนี้เลยค่ะ
ด้วย อยู่หน้ากับ <laughs> ประมาณนี้แหละค่ะ คน เครื่องต้องถึง
สะอาดแบบปลาไหปลาหน้าค่ะทุกคน
สะอาดอยู่ อยู่หน้านี่ปลอดสารอยู่ เกี่ยวข้าวแล้วเนาะ สากใส่
ไม่มีก็แสดงว่าไม่ได้เอามาค่ะ
ในถุงนั่นล่ะ
ไม่มีค่ะ แล้วถุงตรงนั้นราคาข้างๆ
เป็นคู่กัน แล้วก็เป็นคู่กัน
อุ้ย แมงมันอร่อยนั่นน่ะ ทอดน่ะอร่อยมากเลยนะนวิ
มันก็
อุ้ยทำไมได้เยอะจังอ่ะ
มันได้เยอะไง
ไปจับจับเยอะๆเลยไป จับใส่ถุงลูกใส่ถุงเลย
แม่ถุง
อาหารเลย
แม่ถุงอ่ะ
ถุงน่ะถั่วเลย
ส้มตำค่ะทุกคนเสร็จแล้ว มึง น่ากินมาก
ไหน
มา